Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่13ตุลา2564นะครับดีใจยังไม่หายเลยครับเพิ่ง หวย ฮานอยพิเศษเพิ่งออกนะครับงวดประจำวันที่12นะครับ เข้า74เต็มๆอีกแล้วนะครับ เข้าทุกวันนะครับตอนนี้นะครับช่วงนี้นะครับสูตรเดินดีมากนะครับ หวยเพิ่งออกนะครับหวยงวดวันที่12เพิ่งออกนะครับ ก็เลยทำคลิปต่อเลยนะครับ แนวทางงวดพรุ่งนี้นะครับงวดวันที่13ตุลานะครับ เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับ สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เข้าทุกวันจริงๆครับช่วงนี้นะครับ วันนี้เข้าตรงๆเลยนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนวันก่อนนะครับเข้าแบบสับกันนะครับแต่เข้า2หน่อยนะครับวันก่อน เรามาคำนวณงวดวันที่13ตุลานะครับซึ่งผมคำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ดีใจไปด้วยทำหวยไปด้วยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปที่ฮานอยพิเศษ ก็จะมี48 84 19 91ส่วนนอยพิเศษ ก็จะมี07 70 38 83นอย VIP ก็จะมี58 85 32 23 ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ผมจะย้ำทุกคลิปนะครับว่า ให้รวมตัวให้รวมทุกตัวเลขนะครับไปซื้อแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกสับนะครับสับกันนะครับเอาพิเศษมาออก VIP เอา VIP ไปออกปกติแบบนี้นะครับ โอ้ขอโทษนะครับขอโทษเขียนผิดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น นอยปกติ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ นอยพิเศษ เด่น 4 วิ่ง 8 นอยปกติ เด่น 3 วิ่ง 0 ส่วน VIP นะครับเด่น 3 วิ่ง 2 ประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ